สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับสาวเดือนอยู่ในห้องครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะ มื้อนี้สาวเดือนมาแต่ข้างนอกพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมานะคะ ทุกคน ได้ก้อยเนื้อแซ่บๆ นะคะ ทุกคนนะ ก้อยน้องเอ้ย แล้วก็ได้ผักนะคะ ทุกคนนะ ผักกันจอง แล้วก็ผักอันสะระแหน่ แล้วก็หมากแตงนะคะ ทุกคนค่ะนะ แตงแล้วก็ผักชีนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ หลายอย่างพี่น้อง แล้วก็มีมะระขี้นกนะคะ ทุกคนค่ะ รวมในถุงเนาะพี่น้องนะ วันนี้สาวเดือนสิพาพี่พาน้องนึ่งข้าวก่อนพี่น้องนะคะ ค้างหม้อข้าวเป่าไฟจักหน่อยก่อนพี่น้องนะ นะคะ หมุนกล้องจักหน่อยก่อนพี่น้องนะคะ อ่ะ พี่น้อง แสงเพิ่นจะเข้าจักหน่อยเนาะนะคะ นึ่งข้าวเป่าไฟค้างหม้อข้าวจักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะนะ อ๋อ ส่ำนี้ละพี่น้องนะคะ มาแต่ข้างนอก หมวกก็บ่ทันได้ถอดพี่น้องเอ้ย แม่บงแม่บ้านก็ได้ เรายังไม่ได้ถอดหมวกเลยนะคะ มากับมาลุยนึ่งข้าวก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะทุกคนค่ะ นึ่งข้าวบ่ายโมงพี่น้อง จกข้าวเย็นใส่ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ยนะคะ ข้าวเย็นใส่ถ้วยก่อนนะคะทุกคน เรามีข้าวเย็นนะคะ มีข้าวเย็น อันนี้ใส่บ่ได้แล้วข้าวเย็นตัวนี้ ข้าวเย็นนี้ใส่บ่ได้ละ ใส่ได้แต่ในติ๊บ สาวเดือนใส่ถ้วยไว้เมื่อวานนี้ใส่บ่ได้แล้วนะคะ คนค่ะ เอาแต่ในติ๊บในกล่องเท่านี้แหละใส่นะคะ ทุกคนนะ ใส่ถ้วย เรียบร้อย นี่สาวเดือนสิมาตัดตีนมัน ตีนมันไก่นะพี่น้องนะ ซื้อไก่มานะคะทุกคนค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะทุกคนนะ นี่ซุปเปอร์ตีนไก่ ตีนอวบนะทุกคนนะ สิตัดตีนมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตัดเล็บ ตัดเล็บ ตัดเล็บตีนให้เพิ่นสักหน่อยก่อนนะ ตัดเล็บตีน มาพี่น้อง ขออนุญาตหันกล้องจักหน่อยเนาะ น้องป้องปาย ตีนใหญ่ๆ อวบๆ นะคะทุกคนนะ ใหญ่จริงนะคะทุกคน รอบนี้ รอบนี้ใหญ่แฮง เปิดตีนไก่ ตัดตีนเพิ่นไว้ให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ตัดเล็บให้เพิ่นก่อน เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเนาะ เฮ็ดครัวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยัง
จะกินต้มมาม่า
ตากผ้า ผ้าแล้วเลยได้นะ ผ้าเสร็จแล้ว
แม่อยากกินมันฝรั่ง
พ่อบอกให้เอาผ้าผืนใหญ่นะลงไปตากข้างล่างเลยเด้อลูกเด้อ
เอาลงไปเลย
เออ มันถืกแดด ผ้าห่มใหญ่นะ กินมันฝรั่งต้มใส่มาม่าบ่ หรือจั่งใด
มันฝรั่งที่พ่ออบให้กินเลย
ได้ เหลือจักอันละ
เหลือสี่อัน
ไปถามเบิ่งเนาะ ไปถามเบิ่งลาวก่อน ไปถามเบิ่งลาวก่อน
พ่อบอกว่ากินได้ พ่อบอกว่าเอาแล้ว พ่ออิ่มแล้ว
เออ กิน กินเลย กินเลย เอาจานเอาถ้วยมาพร้อมลูก เอามาอุ่นก่อนก็ได้ อุ่นใส่โฟม แซ่บแม่นบ่ ติดใจ
เอาให้แม่
โอ้ย นี่ค่ะ เอาเข้าไป ฟ้าสิอบอุ่นมันฝรั่งเนาะ เพิ่นว่ามันแซ่บ มันฝรั่ง พ่อใหญ่เพิ่นนั่นเฮ็ดมันฝรั่งอบให้ เพิ่นเลยสิมาอุ่นกิน น้องฟ้าเพิ่นว่ามันแซ่บเนาะ น้องดา ค่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ เนาะ อร่อยอยู่ ต้องกินร้อนๆ กินร้อนๆ กินร้อนๆ เนาะ เราต้องกินร้อนๆ ถึงจะอร่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ เล็บตีนตัดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ตัดเล็บให้ ตัดเล็บตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเล็บตีน ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ขอล้างอันกะละมังล้างถ้วยแป๊บนึงนะคะทุกคนนะ ล้างให้เสร็จเลยนะคะทุกคนค่ะ ภารกิจของเรานะทุกคน ข้าวกำลังขึ้นอายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ข้าวเรากำลังขึ้นอายนะคะทุกคนค่ะ มื้ออื่นแม่สั่งเนื้อมาแล้ว ซอยจุ๊มื้ออื่นโลละ 150
2 นาที
ซอยจุ๊ เนื้องัวสดๆ ตัวใหญ่นี่เรามาขาย ขออนุญาตเอากะละมังไว้ก่อนเนาะ พี่น้องป้องปายนะคะทุกคนนะ ได้แล้วบ่ เออ หอมนะลูกเนาะ บ่ หอม ถามเบิ่งน้องแล้วกินบ่ เงินตกพี่น้อง เงินบาทนึงตก เรียบร้อยนะคะ มีแต่ตีนใหญ่ๆ พี่น้อง ไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ ใหญ่ๆ ไปเลยนะคะ อวบๆ นะทุกคน ก็เดือนทำความสะอาดไว้นะคะ ซักผ้าขี้ริ้วก่อนเด้อพี่น้อง ซักผ้าขี้ริ้วก่อน หม้อข้าวเฮากำลังขึ้นอายนะคะ ทุกคนนะ หม้อข้าวเฮากำลังสุกเนาะพี่น้องป้องปายนะคะ เราจะให้เสร็จภารกิจก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสุกพอดีเสร็จภารกิจคลิปนี้นะคะ ทุกคนนะ ภารกิจแม่บ้านของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ให้เสร็จเรียบร้อยจักหน่อยก่อนนะคะ นุ้ย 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 ชาร์จแบตเตอรี่ให้แม่เลย แม่จะถ่ายคลิปแล้ว ชาร์จไปเลย ชาร์จไปเลย แม่จะถ่ายคลิปแล้วเนี่ย แม่จะกินโชว์ของแซ่บอีหลีชาแนล
กินซุปเปอร์เลย
เออ ไปเร็ว
กินซุปเปอร์เลย
อย่าจ่ม อย่าจ่ม ชาร์จแบตเลยตอนนี้นะ ชาร์จเลย ชาร์จเลย ห้ามบ่น ล้างผักก่อนพี่น้องป้องปาย ผักชีนะคะ ทุกคน ผักแกล้มลาบสาวเดือน มีแล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ ทุกคนนะ แค่นี้นะคะ แล้วก็มีแตงน้อยนึง มะระขี้นกนะคะ ทุกคนนะ มะระขี้นกหน่วยงามพี่น้องนะ เอ้ย เปิดโทรทัศน์เฮ็ดหยัง ปิดเลย ปิดเลยนะคะ ปิดเลย แม่ทำวิดีโออยู่ ห้ามเปิดโทรทัศน์นะ ห้ามเปิดโทรทัศน์จ้า ห้ามเปิด ห้ามเปิด รอ รอเลย ผักชีงามแฮงนะทุกคนนะ ผักชีงามแฮงพี่น้องป้องปายนะคะ กำละ 10 บาทพี่น้อง บ่แพง อันนี้ก็กำละ 10 นะทุกคนค่ะ กินกับก้อยเนื้อแซ่บๆนะคะทุกคนนะ ตัดปลายมันออกก่อนพี่น้อง นะคะ งามพี่น้อง งามแฮง มะระวันนี้ก็สวยนะคะทุกคน ลูกมะระนี่ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ แตงหน่วยนึงเนาะพี่น้องนะคะ แตงลูกนึงนะคะ กินก้อยเนื้อกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะทุกคนนะ เข้ากันขนาดพี่น้องจ๋านะคะ
ซื้อกล้อยมาบอก
ซื้อกล้อยมา แตงอ่อนค่ะพี่น้องนะ อ่อนแฮงนะคะทุกคนนะ อ่อนแฮง อ่อนแฮงพี่น้องแตงเขานะ คนค่ะ เดี๋ยวสาวเดือนมันจะมีกระเทียมให้นะคะ ผักก็จะมีกะหล่ำกับถั่วนะทุกคน ถั่วน้อยนึงนะคะ ข้าวกำลังขึ้นอายพี่น้องเอ้ย เอามาได้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคน พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะคะทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ